สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่จักการก็จะทำปลากระเบนผัดโบราณค่ะเพื่อนๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาทำปลากระเบนก่อนวันนี้พี่กาญจน์ซื้อปลากระเบนมาประมาณ1กิโลกรัมนะคะ พี่กาญจน์จะแบ่งไว้ทำไม่หมดเอาจะเอาไว้ต้มยำนะคะ จะทำสักประมาณ1กิโลค่ะ อันนี้เป็นปลากระเบนย่างแล้วนะคะ เขาย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ1ชิ้นโตๆแต่วันนี้พี่กาญจน์จะใช้ไป2ชิ้นก็ประมาณ1กิโลนะคะ เราก็ทำการหั่น พี่กาญจน์จะเอาแต่เนื้อนะคะ แล่เนื้อออกมา แล้วเดี๋ยวก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ชิ้นพอคำ นี่ค่ะ จะหั่นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเวลาเราผัดนี่เขาก็จะยุ่ยเปื่อยนะคะ หั่นเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ชามพักเอาไว้ก่อนค่ะ ปลากระเบนนี่หาซื้อยากนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ารสชาติเขาอร่อย เนื้อเขาจะหนึก เวลาผัด อันนี้วิธีการผัดของพี่กาญจน์ก็จะผัดแบบแห้งๆ โบราณง่ายๆค่ะ ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะ เสร็จสับเรียบร้อยเราก็มาเด็ดใบกะเพราก่อนค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นใบกะเพราที่สวนของพี่กาญจน์ จะสังเกตว่าเวลาเด็ดมาปุ๊บ เขาจะเหี่ยวทันทีเลย เพราะว่าไม่ได้ฉีดยาไงคะ ถ้าเราไปที่ตลาด สังเกตดูเวลาเราซื้อมา ครึ่งชั่วโมงก็ยังสดปิ๊งอยู่เลย <laughs> อันนี้ที่บ้านเราเองเนาะ แป๊บเดียวเหี่ยวเลย เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงนะคะ แล้วก็วัตถุดิบนะคะสำหรับที่จะทำ ปลากระเบนผัดโบราณของเราว่ามีอะไรบ้าง พี่กาญจน์ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะว่างๆถ้าเจอวัตถุดิบดีๆก็จัดเลยค่ะ ก็มีปลากระเบนนะคะ1กิโลกรัมหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาแต่เนื้อ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นพริกขี้หนูสวนประมาณ100กรัมค่ะ1ถ้วยนะคะ กระเทียมก็100กรัมหรือประมาณ1ถ้วยค่ะ ใบกะเพราก็1ถ้วยใหญ่นะคะ เครื่องปรุงของเราก็ไม่ได้มากได้มายค่ะ ก็มีเพียง ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำปลาอย่างดีเลยนะคะ น้ำปลาแท้ค่ะ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะสำหรับที่จะทำปลากระเบนผัดโบราณของเราก็มีแค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ บางบ้านก็จะใส่น้ำปลากับน้ำตาลนิดหน่อยก็พอนะคะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครบแล้วเราก็เอากระเทียมใส่ครกตำได้เลยค่ะ พอตำพอแหลกได้ที่นะคะ เราก็ใส่พริกขี้หนูของเราลงไป วันนี้พี่กาญจน์จะใช้พริกขี้หนูสวนนะคะ จะแบบเผ็ดเผ็ดลึกเผ็ดลึก แล้วก็จะดับคาวด้วย ตำให้แหลกนะคะ พี่กาญจน์ก็ตัดคลิปมานะอาจจะได้ไม่เสียเวลา ก็จะแหลกประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวพี่กาญจน์จะ เช็คมาให้ดูอึ๊บนี่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะเอากระทะตั้งไฟค่ะใส่น้ำมันลงไปสัก 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาพริกกระเทียมที่เราตำไว้เมื่อครู่นะคะลงผัดให้สุกหอมก่อนค่ะ เราก็ผัดอันนี้จะใช้ไฟปานกลางก่อนนะคะ เพราะว่าวัตถุดิบของเราค่อนข้างจะเยอะอยู่ เดี๋ยวจะไหม้แล้วจะไม่อร่อย ผัดให้กระเทียมกับพริกนะให้สุกหอมเลยค่ะ จะได้ไม่เหม็นเขียวแต่วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นพริกขี้หนูสวนรับรองเผ็ดสุดๆ ใครสายเผ็ดเนี่ยจัดเลยค่ะเมนูนี้แซ่บแน่นอนเสร็จแล้วเราก็ใส่นะคะปลากระเบนนะคะที่เราทำไว้เมื่อครู่นะคะหั่นเรียบร้อยนะคะเอาลงผัดได้เลยค่ะ ผัดแบบแห้งๆนะคะเสร็จแล้วใส่น้ำล้างครกลงไปนิดหน่อย เพื่อช่วยในการผัดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงได้เลยค่ะซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็ผัดคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเข้ากันกับวัตถุดิบค่ะ แล้วเราก็ชิมดูนะคะเอารสที่เราชอบ บางบ้านก็จะใช้น้ำปลากับน้ำตาลอย่างเดียว เป็นโบราณแท้ แต่เราสมัยใหม่มีซอสปรุงรสฝาเขียวก็ใส่ไปสักนิดสักหน่อย เสร็จสับผัดคลุกเคล้าได้ที่เราก็ใส่ใบโหระ ใบกะเพราพูดผิดพูดถูก อันนี้แหละหอมกรุ่นทั่วบ้านเลยนะคะเพื่อนๆ ใครได้กินนี่รับรองท้องร้องแน่นอน นี่คะทานกับข้าวสวยร้อนๆ พี่กาญจน์รับรองเลยค่ะว่าอร่อยสุดฟิน คลุกเคล้านะคะให้กะเพราเขาสลบสุกได้ที่นะคะเดี๋ยวเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นไงคะน่าทานไหมคะ ถ้าต้องการเพิ่มสีสันจะใส่ซีอิ๊วดำลงไปหน่อยก็ได้ค่ะแต่พี่กาญจน์ขอเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ สีแบบ อะไร น้ำตาลนิดๆเพราะสีนี้ก็มาจาก ซอสปรุงรสฝาเขียวของเรานี่เอง เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะปลากระเบนผัดโบราณของพี่กาญจน์น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะอย่าลืมไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ